แม่แม่มาถ่ายรูปกับลูกค่ะ แม่แม่ทุกคนค่ะมาถ่ายรูปกับลูกค่ะ อ่ะหนูรับมอบครับไปที่โพสเลย เอามาให้แล้วเดี๋ยวหนู ได้ได้ได้เรียกมา
ลงได้แล้วมั้ง ลงไลฟ์ได้แล้วมั้ง
บอ
ยังเหรอ
คนดูตั้ง800กว่าคนอะ
ถ่ายให้แม่หน่อย เอาลูกกล้องอยู่ก็ได้
มาเรา
แม่แม่ทุกคนค่ะถ่ายรูปกับลูกค่ะ ถ่าย เข้าไปทุกคนเลยค่ะ
แม่เข้ามา แม่สำลีเข้ามาตรงนี้ แม่สำลี
แม่คะแม่รักค่ะ
ยืนเฉียงเฉียงอ่ะ
เออมาอัพมา
แม่นั้น แม่ตัวสูง
ขอบคุณบอกขอบคุณเลย บอกขอบคุณเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านค่ะ
เอาพอหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอเนาะ
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ขอไป
บางคนดูต้อง700กว่าคน
ให้ป้าบายบายให้หน่อย
ไป เอ้ยน้องร้องไห้อยู่
นะก็ไม่เป็นไร
น้องร้องไห้อยู่ไม่กล้าน้องร้องไห้อยู่
ไม่ต้องก็ได้ ขอบคุณหน่อยที่เข้ามาชม
จ้าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ้งจะไลฟ์ให้ดูอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาไว้โอกาสดีๆต่อไปก็หน้าเวที
เจอกันค่ะ
อย่าลืมติดตามกันนะ
ค่ะ
ติดตามแม่ปุ้งนะ
จ้ะ
อย่าลืมติดตามแม่ปุ้งนะคะ คุยกับแม่ปุ้งต้องพูดเพราะๆนะ พูดคะพูดขาพูดจะพูดจ๋า <laughs> แม่ปุ้งพูดเล่นพูดได้สบายกับแม่ปุ้งสบายมากชิวๆแถมหน่อยแถมหน่อยแถมหน่อย จ้า จ้า โอเคเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ คุณพ่อคุณแม่ลูกนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจแม่ปุ้งด้วย
ไม่เขียวขอซ่องเปล่านะ
พาแม่แม่มาร่วมกันส่งคุณยายไปสวรรค์ด้วยกัน645 คน เรามาช่วยร่วมกันส่ง คุณยายไปสวรรค์ด้วยกัน ยินดียินดีมากๆดีใจด้วยที่แม่แม่มาช่วยกันเนาะ ตาตาจ๋าตา
แม่ลงเลยค่ะ
บันทึกยังไง
ไม่บันทึกก็ได้แม่
โอเคนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ จำซื้อแม่ปุ้งนะเด้อจำซื้อแม่ปุ้งนะเด้อ เอาตรงไหนล่ะ ปิดตรงไหนตา เสร็จสิ้นเนาะ
ค่ะเสร็จสิ้นเลย
บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ